คุณกำลังอยู่กับ INVESTHINK Podcast by investing dot n dot th ร้านหนังสือเพื่อนักลงทุนทุกคน Investing on yourself กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ชาวสังสรรค์หนังสือหุ้น by investing dot n dot th และผู้อ่านทุกคนนะครับ สำหรับรายการ INVESTHINK วางแผนการเงินในวันนี้ เราจะมาถกประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง จะคุ้มไหมนะ ถ้าจะลดหย่อนภาษีกันนะครับผม โดยในหัวข้อการสนทนาในวันนี้นะครับ ก็จะมีผม เอิร์ธ ฐานุพงศ์จิระโอฬารพัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็จะมีพี่ณัฐ เลิศมงคล ผู้เขียนหนังสือจัดพอร์ตลงทุนด้วยตัวคุณเอง ในตำแหน่งของ co-host และจะมาเป็นผู้ร่วมบรรยาย ผู้ร่วมสนทนาในรายการนี้กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ณัฐ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคครับผม เอาละครับ วันนี้ก็จะคุ้มไหมนะสำหรับการที่จะลดหย่อนภาษีกันนะครับ ผมก็เลยอยากจะถามพี่ณัฐนะครับ ว่าเอ๊ะหัวข้อในการที่เราจะเรสประเด็นในวันนี้พี่ณัฐมีอะไรที่แบบอยากเปิดประเด็นไหมครับ
จริงๆคำถามเนี้ยมันเป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับ ว่ามันคุ้มไหมที่เราจะไปลดหย่อนภาษี เพราะว่าทุกคนคิดตรงกันข้ามเลยครับว่า ลดหย่อนภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำแล้วก็ต้องทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่อยากจ่ายภาษี
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเราไม่อยากจะจ่ายภาษีเยอะๆนะครับ เราไม่อยากจะจ่ายภาษีเยอะๆเนาะแต่หลายคนก็เข้าใจได้ครับ
อืม
เข้าใจได้ เอ่อ ผมเองก็ไม่ได้ว่าเป็นคนที่อยากจะจ่ายภาษีเยอะๆอะไรนะครับ ก็พยายามใช้ค่าลดหย่อนต่างๆเนี่ยให้เต็มที่เต็มสิทธิ์ แต่ว่าในหัวข้อของเราวันนี้คือมันคุ้มไหม เราเคยได้คิดเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ในการที่ว่าก่อนที่เราจะใช้เงินเพื่อ
อื ม
ไปลดหย่อนภาษี อ่า เราต้องคิดนิดนึงว่า เอ้ย เราจะมีมุมคิดยังไงได้บ้างครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าสนใจสำหรับผู้ที่อาจจะยังไม่เคยคิดมาก่อนครับ
โอเคครับผม ดังนั้นแล้วเออผมขอยิงคำถามไปแบบซอฟต์ๆก่อนเลยนะครับว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ดีครับที่เริ่มต้นคิดแล้วครับว่าแบบเอ๊ะฉันน่าจะต้องลดหย่อนภาษีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เงินเดือนเท่าไหร่เนาะที่จะต้องเริ่มคิดนะครับ เงินเดือนแบบ เบสิกเบสิกเลยนะครับ สักประมาณสัก
อืม
สองหมื่น สามหมื่น เนี่ย ก็เริ่มคิดได้แล้วครับ
อ๋อโอเคครับผม
คือ คือเราไม่ต้องรอนะเอิร์ธว่าแบบ เอ้ย เงินเดือนขอให้แบบสัก ห้าหกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แสนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยคิดเรื่องภาษี พอไปถึงเวลานั้นนะครับ มันอาจจะช้าไปหน่อย แต่ถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่วันที่เราเริ่มโดนหักภาษีนะที่จ่ายเนี่ย เออ แล้วเราศึกษามันไปเรื่อยๆเนาะว่า เออ ภาษีมันมีอะไรบ้าง ค่าลดหย่อนมันมีอะไรบ้าง พอเราโตขึ้น มีเงินเดือนมากขึ้น เราจะใช้ค่าลดหย่อนได้อย่างเหมาะสมกับตัวเองมากยิ่งขึ้น อืม ให้มองในมุมนี้นะครับ อย่าไปมองว่า เฮ้ย วันนี้เงินเดือนเรา สองสามหมื่น มันน้อยอ่ะ ภาษีก็น้อย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันละกัน ช่างมันเถอะ ก็หักก็หักไป ไม่ต้องลดหย่อนอะไรมากก็ได้ครับ ไม่เป็นไร อย่างเงี้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดแบบนี้ ให้คิดเสียว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนหัก เราควรจะรู้หน่อยว่า เอ๊ะ เขาหักเราเพราะอะไร ทำไมเขาถึงหัก แล้วเราจะหักน้อยลงได้ไหม หรือว่ามันมีตัวเลือกอะไรบ้างที่เราสามารถจะเอาไปลดหย่อนภาษีเราได้
ขอบคุณมากเลยครับพี่ เอาละ ผมขอสอบถามหน่อยครับว่า เอ๊ะสำหรับพี่นัทแล้ว พี่นัทจะซื้ออะไรที่จะช่วยแบบลดหย่อนภาษีแล้วคุ้มมากที่สุดเนี่ยในความคิดของพี่นัทนะครับ
ได้ครับ ก่อนจะไปคำถามนั้นเนาะ ก่อนจะไปคำถามนั้น เดี๋ยวปูพื้นฐานกับผู้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
ผู้ฟังของเราเนี่ยอาจจะเป็น first jobber ไม่เคยต้องเสียภาษีมาก่อนเนาะ เล่ากระบวนการทางภาษีให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ
โอเคครับ
ค่อยๆไปเนาะ ค่อยๆไป เราเริ่มจากนี่นะครับ เวลาเราทำงาน เราได้เงินเนาะ
อืม
เราได้เงิน เราได้เงินเดือน เราได้โบนัส เราได้ โอ ที อะไรต่างๆ พวกนี้ครับ รายได้ต่างๆ พวกนี้ก็เรียกว่าเป็นเงินได้ที่เราจะต้องเอามาเริ่มต้นในการคำนวณภาษี
ครับ
นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ เราเอาเงินได้มาก่อน อย่าเพิ่งไปหักอะไรนะ ได้เงินเดือนสมมติได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น เอา สองหมื่น มานะครับ เดือนละ สองหมื่น ปีหนึ่งก็ สองแสนสี่ เอา สองแสนสี่ มานะครับ เป็นรายปี
อืม ครับ
นะครับ เป็นเงินได้ที่ใช้เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับการคำนวณภาษี ทีนี้พอเรามีเงินได้ครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเงินได้ของเราเนี่ยมันเป็นประเภทแบบไหน มันเป็นเงินได้แบบไหน มันเป็นเงินได้จากเงินเดือน
อืม
อ่าเขาเรียกว่า
อืม
สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง หรือมันเป็นเงินได้จากการจ้างงาน เช่น พี่เป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย มีคนจ้างไปพูด อ่ะ พี่ก็จะได้เงินได้แล้วแต่ว่าครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ เดือนหน้าอาจจะไม่ได้ก้อนนี้แล้วก็ได้
อืม
อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเงินได้จากการจ้างงานเนาะ ก็เป็น สี่สิบ วงเล็บสอง เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเงินได้ของเราเป็นแบบไหน เพื่ออะไร ทำไมเราต้องรู้ เพราะว่าค่าใช้จ่าย ฟังดีๆนะครับ มีเงินได้แล้วเนาะ ต่อไปที่เราต้องรู้คือค่าใช้จ่ายของเงินได้แต่ละแบบเนี่ยมันไม่เท่ากัน สมมติทุกคนเป็นมนุษย์เงินเดือน มีรายได้เป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่งอย่างเดียวจากการจ้างงานโดยมีนายจ้างจ้างประจำนะครับ ก็มี สี่สิบ วงเล็บหนึ่งอย่างเดียว ค่าใช้จ่ายที่ใช้สำหรับคนแบบนี้ คนที่มีรายได้แบบนี้ ท่านให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หมายความว่ายังไง
อืม
หมายความว่าสมมุติเงินเดือน สองหมื่น เงินได้ทั้งปี สองแสนสี่ นะครับไม่มีโบนัสเลยนะครับ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสนสี่ ก็คือ
แสนสอง
หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ครับ
นะครับแต่ท่านบอกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้เนี้ยห้ามเกิน หนึ่งแสน นะ เพราะฉะนั้นเราหักค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวครับ
อืม
เป็นเรื่องแรกที่จะต้องรู้นะครับ เรื่องการหักค่าใช้จ่ายของเงินได้แต่ละประเภทไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ทีนี้ถัดมาครับ แล้วถ้าเกิดเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น ล่ะพี่นัท เมื่อกี้ สองหมื่น รวมกันได้ สองแสนสี่ เนาะ เงินเดือนสมมติ
อืม
หมื่นเดียว เอาแบบต่ำๆเลยนะครับ เงินเดือนของผม หมื่นเดียว ทั้งปีเนี่ยก็แสนสองหมื่นบาท
อืม
ไม่มีโบนัสเลย โบนัสเป็นศูนย์
อืม
แปลว่าอะไร แปลว่า อ๋อ มีเงินได้แค่แสนสอง
อืม
ท่านก็บอก อ้าว แสนสองใช่ไหม หัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ เท่าไหร่ครับ แสนสองคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หกหมื่น บาท หกหมื่น ไม่เกินแสนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหักได้แค่ หกหมื่น บาทครับ
อืม
แค่เรื่องการหักค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็มีประเด็นแล้วนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้ว โอเค เงินได้เรามีเท่าไหร่ เงินได้เราเป็นประเภทไหน มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หักกันเรียบร้อยครับเราจะได้บรรทัดหนึ่งเรียกว่าเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเอาค่าลดหย่อนมาที่เราบอกว่าเอ้ยมีค่าลดหย่อนอะไรบ้างมีประกันมีกองทุน
โอเคครับ
เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโอ้โหค่าลดหย่อนบาทเบิกไปหมดเลยครับเราก็จะเริ่มเอาค่าลดหย่อนใส่เข้าไปครับเพื่อจะทอนเงินได้ตัวเมื่อกี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับทอนไปเรื่อยๆพอทอนไปจนสุดท้ายนะครับค่าลดหย่อนใช้หมดทุกตัวแล้วเราจะได้เงินได้สุทธิ
ครับ โอเคหลังจากนั้นก็มาเทียบบันได
ใช่เราก็จะเอาเงินได้สุทธิเนี่ยไปคำนวณภาษีตามขั้นภาษีนะครับ
โอเค
ฟังใครฟังถึงตรงนี้แล้วเริ่มมึนๆแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะครับเป็นเรื่องที่ปกติมากๆที่เราจะเริ่มมึนกับเรื่องภาษีแต่ว่าไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันบนเงินได้สุทธิ
อืม ครับ อืม
เงินได้สุทธิคือหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนไปเรียบร้อยแล้วพอเรารู้แล้วว่าเราจะคุยกันบนพื้นฐานของเงินได้สุทธิ ขั้นถัดไปครับเราต้องไปรู้ว่าแล้วภาษีคำนวณยังไง
อืม
ที่เอิร์ธบอกว่ามีเป็นขั้นบันไดใช่ไหมครับแสดงว่าเอิร์ธ
ใช่
เริ่มรู้เริ่มรู้แล้วนะครับขั้นบันไดของการคำนวณภาษีครับเขาคำนวณทีละ step เช่น เรามีเงินได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
อ่า
อ่าเขาก็บอกว่าเอาละเงินได้สุทธิน้อยเหลือเกินนะครับขั้นภาษีเนี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับยกให้นะครับก็คือไม่เสียภาษีแต่ถ้าเกิดโอเคเงินได้สุทธิของเราเกินละ
ครับ
step up นะครับจากแสนห้าไปเป็นแสนห้าถึงสามแสนเขาก็บอกว่าเอาละช่วงที่เกินแสนห้าไปจนถึงสามแสนเนี่ยคิด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเอาใหม่สมมุติว่าเงินได้สุทธิของเรานะครับพูดเงินได้สุทธินะครับ สองแสน แสนห้าหมื่นบาทแรกบอกแล้วไม่คิดนะครับแสนห้าหมื่นบาทแรกบอกแล้วไม่คิดแสดงว่าอะไรแสดงว่าส่วนเกินอีก ห้าหมื่น บาทคิดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าห้าหมื่นคูณศูนย์จุดศูนย์ห้าเนาะอ่า
อ่า
<laughs> ตอนนี้
ใช่ครับ ห้าหมื่น คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับก็ประมาณสัก สองพันห้าร้อย บาทก็จบครับก็ก็แค่นั้นเลยก็เสียแค่นั้นแต่ทีนี้เขาก็บอกว่าเอาล่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าขั้นภาษีมันขยับขึ้นไปอีกล่ะ เป็นไม่เกิน
อืม
ห้าแสน อย่างเงี้ยครับ สามแสน ถึง ห้าแสน เขาคิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือขั้นบันไดของภาษีครับเราก็ไต่ไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสนห้า คิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนห้า ถึง หนึ่งล้านคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือปูพื้นฐานก่อนว่าเอาล่ะเรารู้แล้วว่าเงินได้สุทธิเป็นเท่านี้เสียภาษีสูงสุดเป็นประมาณเท่านี้บาทกลับมาที่คำถามครับ คำถามคือแล้วเราจะเลือกตัวมาลดหย่อนได้ยังไง
อืม ตัวไหนคุ้มดี
ถูกไหมครับเราจะเลือกตัวมาลดหย่อนได้ยังไงอ่าตัวไหนที่มันคุ้มแบบคุ้มมากๆเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเลือกลดหย่อนภาษีให้คุ้มเนี่ยเมื่อกี้เราเล่าแล้วเนาะว่ามันเป็น step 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 ใช่ไหมครับสมมุติสมมุติเงินได้สุทธิของเอิร์ธอยู่ในขั้นภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โหยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แปลว่าอะไรแปลว่าทุกๆการลดหย่อนหนึ่งร้อยบาทเอิร์ธจะลดภาษีได้ยี่สิบบาทถูกไหมเราอยู่ขั้นภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอ๋อไอการลดหย่อนครั้งนั้นเราจะได้ลดภาษีไปยี่สิบบาทโอ้ก็ดูเยอะ
โอ้อันนี้คุ้มจริง นะครับ ครับ
อีกแปดสิบบาทเป็นอะไรอาจจะเป็นเงินเก็บหรืออาจจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน นะครับแต่ถ้าเกิดกลับกันอีกคนนึง
อืม อืม
ใน A เนาะเมื่อกี้ใน A ใน A อยู่ขั้นภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จ่ายไปร้อยหนึ่งซื้อค่าลดหย่อนนะครับ
อืม ครับ
ลดภาษีได้ยี่สิบบาท ใน B ไม่ใช่ใน B บอกเงินได้สุทธิของเขาอะอยู่ขั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดหย่อนภาษีร้อยหนึ่งเท่ากันแต่ว่าใน
ว้าว
B เนี่ยภาษีที่เสียน้อยลงอ่ะคือแค่ห้าบาท
รถของเราไม่เท่ากันนะครับ <chuckles>
อ่านะครับการการใช้ค่าลดหย่อนของแต่ละคนไม่เท่ากัน
เออ อืม
ดูด้วยว่าเราอยู่ขั้นไหนทีเนี้ยจะเห็นว่าไม่ต้องไปร้องไห้นะครับไม่ต้องไปร้องไห้ไม่ต้องไปตีโพยตีพายว่าทำไมมันไม่เท่ากันนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งคิดตรงนั้นนะครับอย่าเพิ่งคิดตรงนั้นมาคิดก่อนว่าการที่เราจะเอาร้อยหนึ่งสมมุติว่าใน
อืม
B เนี่ยมาถามคำถามเนี้ยจะเอาร้อยหนึ่งไปลดหย่อนภาษีแล้วภาษีเนี่ยมันลดลงห้าบาทมันคุ้มไหม
อืม
ถ้าแค่นี้ใน B ก็อาจจะตอบได้แล้วว่ามันอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน B เนี่ยจะต้องเสียสภาพคล่องคือการไปซื้อค่าลดหย่อนอย่าลืมนะค่าลดหย่อนเช่นอะไรประกันชีวิตประกันชีวิตต้องให้ความคุ้มครองอย่างต่ำสิบปีถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินที่ไปอยู่ที่บริษัทประกันอ่ะเราไม่สามารถดึงกลับมาได้ภายในสิบปีนี้การสูญเสียสภาพคล่องอย่างหนึ่ง
ครับ หรือคือ ร้อยยี่สิบ เดือนนะครับ โอ้โฮ นั่นแหละครับ
F ต้องถือสิบปีนับแบบวันชนวันเสียสภาพคล่องเหมือนกันถ้าใครไป อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ถือไปยาวเลยครับจนเกษียณ
ครับ ใช่
พอพูดถึงสภาพคล่องแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ต้องมาคิดแล้วเอ๊ะการเสียสภาพคล่องไปร้อยหนึ่งแล้วประหยัดห้าบาทมันคุ้มกับเราจริงหรือเปล่าไปลองดูซิว่าเงินสำรองฉุกเฉินเรามีพอแล้วใช่ไหมประกงประกันเรามีแล้วใช่ไหม
อืม
นะครับเราไม่ต้องใช้เงินพวกนี้แล้วใช่ไหมเผื่อแบบญาติญาติหยิบยืมอย่างเงี้ยมีแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าทุกอย่างมีหมดแล้วเราบอกอ้าวไม่รู้จะใช้อะไรแล้ว สภาพคล่องก็เตรียมทุกอย่างแล้วการลดหย่อนภาษีได้อีกห้าบาทก็ถือว่าอาจจะคุ้มค่าก็ได้สำหรับเขา
อืม อืม อืม
นะครับ
ครับ
อ่าแต่สำหรับนักลงทุนหลายๆคนสำหรับนักลงทุนหลายๆคนอย่างอย่างเอิร์ธเงี้ยอย่างผมเงี้ย
เออ ครับ อืม
ผมจะไม่ยอมสูญเสียสภาพคล่องหนึ่งร้อยบาทเพื่อแลกกับเงินห้าบาทเพราะว่า
เออ
นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยสามารถที่จะหมุนเวียนการลงทุนได้ถูกไหมครับเราสามารถซื้อขายได้เรามีความรู้เพียงพอ
อืม
เงินห้าบาทที่เสียไปเนี่ยเราสามารถเอาคืนได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมในการซื้อร้อยหนึ่งเราลดหย่อนได้ห้าบาทแต่ถ้าเกิดซื้อร้อยหนึ่งลดหย่อนได้ยี่สิบบาทเราอาจจะยอมก็ได้
อืม ใช่ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างผลตอบแทนได้ขนาดไหนล่ะเราเคยวัดผลตอบแทนไหม
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องตอบทีนี้เอาล่ะสมมุตินะครับสมมุตินี่เล่ามาตั้งนานนะยังไม่ตอบคำถามนะสมมุติว่าเอาล่ะคุ้ม
<chuckles> ครับ อืม
คุ้มแหละคุ้มนะครับคุ้มแล้วจะซื้ออะไรดีระหว่างประกัน เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ คือมันต้องตอบคำถามก่อนหน้านี้ก่อนไงว่ามันคุ้มไหมสมมุติว่ามันคุ้ม คุ้มแหละ ซื้ออะไรดีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีประกันแล้วมีห่วงด้านหลังแน่นอนครับ ประกันต้องมาเป็นเบอร์หนึ่ง อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยการจ่ายเงินค่าเบี้ยประกันเนี่ยมันคือการสูญเปล่า เพราะว่าถ้าเราเสียชีวิตไปเราก็ไม่ได้ใช้เงินสิ
อืม
แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราเป็นเสาหลักของครอบครัว เราเสียชีวิตไปเราไม่ได้ใช้เงินใช่ครับ แต่ว่าคนข้างหลังจะอยู่ยังไง
อืม
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องคิด แล้วเราก็ต้องไปหาแบบประกันที่มันเหมาะสมจ่ายเบี้ยประกันน้อยๆ ได้ทุนความคุ้มครองเยอะๆนะครับเราเราก็ต้องไปหา
เออจริง
เราก็ต้องไปหาครับของที่มันเหมาะไหนๆจะซื้อประกันแล้วก็เอาให้มันคุ้มค่าครับ ทีนี้
อืม
เราจะลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ล่ะแบบประกันแต่ละแบบลดหย่อนได้ไม่เท่ากันอีกนะครับ เช่นแบบ Unit Link อย่างเงี้ยก็ลดหย่อนได้เท่าที่เงินที่บริษัทประกันเอาไปใช้เพื่อความคุ้มครองเงินที่ไปลงทุนไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ เราก็ต้องศึกษาอีกนะครับ แต่ว่าเบ็ดเสร็จก็คือว่าคำตอบก็คือถ้ายังไม่มีประกันแล้วมีห่วงคนข้างหลัง การซื้อประกันเพื่อความคุ้มครองแล้วผลประโยชน์คือได้ลดหย่อนภาษีแถมมา อันนี้ถือว่าโอเคโอเค ประกันมีแล้วเวลาลดหย่อนภาษีเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่าประกันมีแล้ว เพราะว่าซื้อประกันครบแสนแล้ว เพราะว่าไอ้คำว่ามีประกันแล้วกับมีพอแล้วเนี่ยมันไม่เท่ากัน อาจจะไปซื้อประกันสะสมทรัพย์ ครบ หนึ่งแสน บาทในวงเงินที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ แต่ว่าความคุ้มครองยังได้ไม่เท่าไหร่เลยแบบนี้ก็ถือว่าความคุ้มครองของคุณไม่เต็มนะ ถ้าเสียชีวิตไปคนข้างหลังเนี่ยร้องไห้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามัวแต่ไปคิดว่าเราจะลดหย่อนภาษีไง แต่เราลืมดูว่าเฮ้ยถ้าเราเสียชีวิตไปเนี่ยมูลค่าเรามันมากกว่าเงินลดหย่อนที่เรากำลังจะทำอีก เวลาเราซื้อประกันเนี่ยให้เราเหมือนคิดเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนเนาะ ทุกคนที่ฟังเนี่ยเป็นนักลงทุนใช่ไหมฮะ อยากเป็นนักลงทุน การเป็นนักลงทุนแปลว่าอะไร แปลว่าเฮ้ยคุณกำลังเอาเงินก้อนหนึ่งไปลงทุนแล้วก็คาดหวังว่าในอนาคตเงินก้อนนี้มันจะโตแบบเยอะๆ
อืม
แต่เราลืมไปอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยการที่เงินจะโตไปเยอะๆแบบนี้ได้อะแปลว่าเราต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าเราจะอยู่นานๆ เราจะมีชีวิตต่อไปอีกยาวนานเพื่อให้ผลตอบแทนมันทบต้นแล้วก็เติบโต แต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้เราจะยังอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเราไม่อยู่ใครจะไปสร้างผลตอบแทนแบบนั้นได้ มันมี product เดียวเท่านั้นที่ทำได้คือประกัน
ครับ ตรงไปตรงมา นะครับเออ
มี product เดียวครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนทุ่มเงินไปซื้อประกันไม่ใช่นะ ก็แบ่งเงินเอาอย่างให้เหมาะสมอะแบ่งให้เหมาะสมนะครับ
อืม
ซื้อประกันก่อน ถ้ามัน fulfill เรียบร้อยแล้วอ่ะ fulfill เติมเต็มความคุ้มครองเรียบร้อยแล้วหนึ่งแสนบาทจะครบไม่ครบไม่รู้แหละหลังจากนั้นเราต้องลงทุนเพื่อตัวเองแล้วครับ เมื่อกี้เราจ่ายเพื่อคนข้างหลังเนาะหลังจากนั้นเราจ่ายเพื่อตัวเองแล้วครับ จ่ายเพื่อตัวเองเราก็ต้องดูว่า เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเลือกอะไรดี
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่สมมติอย่างผมเนี้ยผมก็ยังไม่สี่สิบห้าเนาะสมมติวันนี้ผมสี่สิบห้าเลยผมซื้อ
อืม
เอส เอส เอฟ คำถามคือถ้าผมซื้อ เอส เอส เอฟ วันนี้ผมขายได้เมื่อไหร่
ห้าสิบห้า
ขายได้ห้าสิบห้าใช่ไหมครับห้าสิบห้าปีบริบูรณ์เนาะครบสิบปีแบบวันชนวันนะครับ
อื
สมมติวันนี้ผมวันเกิดผมเลยผมซื้อ เอส เอส เอฟ ผมก็นู่นรอวันเกิดตอนอายุ ห้าสิบห้า แล้วก็ไปขายวันรุ่งขึ้นนะครับ ครบ สิบ ปีแน่ๆ อย่างเงี้ย มันต่างอะไรกับ อาร์ เอ็ม เอฟ ล่ะ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ต้องถือใช่ไหมครับ แล้วก็ถึงวันนั้นน่ะคุณก็ต้องขาย คุณก็สามารถขายได้เนาะ อาร์ เอ็ม เอฟ ตอนอายุครบ ห้าสิบห้า เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่างกันครับ ตรงที่ว่า เอส เอส เอฟ นับแบบเป็นทีละก้อน ที่ซื้อเดือนมกราก็คุณก็ไปครบตอนเดือนมกรา
อืม
ก้อนที่ซื้อเดือนกุมภาก็ไปครบเดือนกุมภานะฮะ เอส เอส เอฟ นับทีละก้อน แต่ อาร์ เอ็ม เอฟ เขาบอกว่านับเป็นขบวนรถไฟ
อืม
แปลว่าอะไร แปลว่าสมมุติว่าวันนี้ผมอายุ สี่สิบห้า ผมจะซื้ออะไรดีระหว่าง เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ผมตอบได้เลยว่าผมซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ เพราะว่าเมื่อวันที่มันครบอายุเนาะ ขบวนผมอะ ผมก็มีหัวจักร ก็คือไอ้ตัวเริ่มต้นของผมใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีโบกี้ลูกพ่วงลากไปเรื่อยๆ
อืม
ระหว่างทางที่ผมซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ไปเรื่อยๆ พอหัวรถจักรของผมอะ มันไปถึงอายุ ห้าสิบห้า ปั๊บ สามารถขายได้ทั้งขบวนเลยนะ แม้กระทั่งตู้ที่ผมเพิ่งซื้อตอน ห้าสิบสี่ ผมก็ขายได้นะ
นี่สินะประโยชน์แหม
สภาพคล่องมันดีกว่า เอส เอส เอฟ นะครับ ถ้าเกิดบอก เอ้ย ยังยัง ผมยังอายุไม่ถึง สี่สิบห้า เอาแน่นอนคำตอบมันก็คือ เอส เอส เอฟ ก่อน
โอเค
เห็นไหมฮะ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบว่า เอ้ย ซื้ออะไรมันคุ้มกว่ากันเนี่ย โอ้โห มันมีหลายมิติมากเลยครับ อาจจะดูทั้งเรื่องของความคุ้มครอง อาจจะดูในเรื่องของอายุเนาะ แล้วก็เงื่อนไขที่เราจะต้องถือครองไอ้ตัวค่าลดหย่อนนั้นนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมถือว่าน่าจะพอจะครบถ้วนนิดนึงนะครับอยากที่จะแบบเออเสริมอะไรอื่นๆไหมครับนอกจากที่จะมี เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็หลายๆคนเนาะ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับ
อ่าเออใช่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 เกือบลืมเลย
หลายๆคนมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับ ก็อยากจะให้ใช้ประโยชน์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เต็มที่ เฮ้ย เต็มที่ยังไงนะครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย เวลาเราเข้าเป็นสมาชิกกองทุนเนาะ เราจ่ายเงินสะสมเข้าไปนะครับ ทุกเดือน
อืม
เราจ่ายยังไงล่ะ ก็เอาแน่นอนครับ เขาหักอัตโนมัติ <laughs> จริงๆเราไม่ได้จ่ายเนาะ
ใช่ครับ
เขาหักจากสลิปเงินเดือนเลย หักเงินสะสมเข้าไป เสร็จแล้วนายจ้างเราจะจ่ายเงินสมทบเข้าไปอีกก้อนนึง
อืม กองทุนไร้พ่ายนะครับแหมอันนี้อืม
แปลว่าอะไรครับแปลว่า
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันเป็นการลงทุนที่คุ้มมากเลยนะ คือเราจ่ายเงินเข้าไปแล้วเดี๋ยวนายจ้างก็สมทบเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้
ครับ
ให้ทุกคนน่ะลองไปเช็คดูครับว่าเงื่อนไขของการจ่ายเงินสมทบของนายจ้างเนี่ยเป็นยังไง บางที่บอกว่าลูกจ้างสะสมเท่าไหร่ ฟังดีนะ ลูกจ้างสะสมเท่าไหร่ นายจ้างจะสมทบเท่ากัน โอ้โห แบบป๋ามากครับ สมทบเท่ากัน อย่างนี้เราก็เต็มที่ครับ ถ้าเราสะสม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน แปลว่านายจ้างก็ต้องสมทบ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนด้วย โอ้โห ลองคิดดูครับ มันเหมือนเงินเดือนเพิ่มเฉยๆเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับโอ้โหถ้ากฎหมายออกมาแบบนี้แสดงว่าผมสามารถกดคันเร่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ทุกที่เลยสินะครับพี่
บอก เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ป๋าขนาดนั้น เพราะมันก็เงินเยอะนะครับ มันก็เงินเยอะต้องเห็นใจนายจ้างบ้างนะครับ
อ๋อ
สมมตินายจ้างบอกว่าเอางี้ ผมมีเพดานให้คุณละกัน
อืม
ถ้าคุณสะสมเต็มแม็กผมก็เต็มแม็กกับคุณ
โอ้มีวงเล็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เช่นบอกเอ้ยถ้าสะสมทำงานมาเจ็ดปีแล้วมีสิทธิ์สะสม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาจะสมทบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยงั้นเราก็เต็มที่ครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นายจ้างก็มาเจ็ดเป็นเงินที่เรียกว่า สะสมโดยไม่รู้ตัวเป็นการออมเงินโดยไม่รู้ตัวครับแล้วก็ถ้าทุกคนเดี๋ยวเราคงมี session บาง session เนาะที่แบบจะมาเจอกันแล้วก็เอามาสอนกดเครื่องคิดเลขนะครับ
ได้ได้ได้
ถ้าทุกคนกดเครื่องคิดเลขได้เนี่ยครับเราจะเห็นได้เลยว่าเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยบางคนนะสำหรับบางคนที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยพอเกษียณไปแล้วเนี่ยมีเป็นสิบล้านนะครับมันมีเป็นสิบล้านได้นะครับเงินที่แบบเราสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย
อืม อืม
คือเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับก็ใช้ให้ให้เรียกว่าใช้ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับใช้ให้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังเหลือเงินอยู่นะครับวางแผนการเงินเรียบร้อยเหลือเงินอยู่
ครับ
ลดหย่อนภาษีได้ก็เป็นของแถมนะครับในเชิงของเอ่อทิ้งท้ายแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ในเชิงของการวางแผนการเงินเนาะ
ครับ
ภาษีเนี่ยเราถือเป็นของแถมนะครับ เราอย่าไป
อืม
คิดว่าภาษีเป็นตัวตั้งต้นแล้วแผนการเงินเราไปตามภาษีไม่ใช่เราคิดใหม่ครับเราคิดใหม่เอาใหม่หรือความคิดใหม่นะครับเราวางแผนการเงินสำรวจสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายจัดการเรื่องสำรองฉุกเฉินให้ดีจัดการเรื่องความเสี่ยงให้ดีแล้วก็ไปตั้งเป้าหมายในการลงทุนเนาะอะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่เรียบร้อยนี่คือกระบวนการการวางแผนการเงินเสร็จแล้วเราไปดูครับว่าในกระบวนการทั้งกระบวนการเนี่ยมีชิ้นไหนบ้างที่ลดหย่อนภาษีได้เราจะสังเกตว่าเนี่ยเรามีการป้องกันความเสี่ยงใช่ไหมครับประกันชีวิตประกันสุขภาพลดหย่อนภาษีได้
อืม
โอเคงั้นเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นในการลดหย่อนภาษี ในการลงทุนต้องลงทุนอยู่แล้วถ้าต้องซื้ออยู่แล้ว เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ลดหย่อนภาษีได้ก็เอา เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เข้าไปพ่วงในแผนลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเราก็จะได้ทั้งแผนการเงินที่ดีและการลดหย่อนภาษีที่เหมาะสมกับตัวเองไปพร้อมๆกันครับนี่คือข้อสรุปของการลดหย่อนภาษีว่าทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมก็คือให้มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเงินของเราครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับพี่ณัฐเอิร์ธคิดว่าเมื่อกี้คือถือว่าจบได้ลงตัวมากที่สุดเลยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับยาวหน่อยแต่ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจนะครับ Stay healthy stay wealthy สวัสดีครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากหนังสือจัดพอร์ตลงทุนด้วยตัวคุณเองของทางพี่ณัฐไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนไว้ด้วยนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับสามารถหาได้ตามแผงร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศและที่สำคัญที่สุดก็คือมีอยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท อินเวสติ้ง ดอท เอ็น ดอท ที เอช ซึ่งจะเป็นร้านหนังสือเพื่อนักลงทุนนั่นเองโดยใน Investing เนี่ยเราจะรวบรวมหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลของนักลงทุนไว้ในที่ที่เดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือลงทุนหุ้นสายพื้นฐานหนังสือหุ้นสายเทคนิคหนังสือแนวจิตวิทยาหนังสือแนว Mindset รวมถึงการพัฒนาตนเองเรารวบรวมไว้ให้ทุกท่านเลยนะครับที่นี่เพื่อ empowerment สังคมการลงทุนที่ดีต่อไป สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยาวหน่อยแต่ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจนะครับ ไว้เจอกันในตอนต่อไป Stay healthy Stay wealthy โชคดี รักษาสุขภาพ สวัสดีครับ